สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SeriousBasket ในวันนี้เนี่ยเราจะไปพูดถึงปัญหาของ Lakers ครับ ปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่า Russell Westbrook แล้วก็ Frank Vogel ครับผม ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Lakers เป็นทีมที่ก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยถูกประเมินเลยว่าเป็นตัวเต็งแชมป์สาย ทีมเดียวที่มีแนวโน้มในการคว้าแชมป์ NBA ตัดหน้าพวกเขาไปได้เนี่ยก็คือบรูคลินเน็ตเท่านั้นนะครับ บวกกับการเล่นเกมในช่วง pre-season เนี่ยทำให้หลายคนนะครับคาดหวังกับทีมของพวกเขาเป็นอย่างมาก มากกว่าปีก่อนด้วยซ้ำที่พวกเขาได้ที่ เจ็ด และก็ตกรอบแรกในสายตะวันตก แต่หลังจากผ่านมาครึ่งฤดูกาลนะครับ เราก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากแล้วว่าเลเกอร์ในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังพอสมควร ปัจจุบันมีอัตราชนะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ถ้าเกิดฤดูกาลจบลงตั้งแต่วันนี้เนี่ยเลเกอร์จะต้องไปเล่นในรอบเพย์อิน ซึ่งสองคนที่โดนกล่าวโทษมากที่สุดในความล้มเหลวครั้งนี้เนี่ยก็คือหัวหน้าโค้ชอย่างแฟรงค์ โวเกิลและพอยต์การ์ดตัวหลักอย่างรัสเซล เวสต์บรูค มีรายงานนะครับว่าสถานะของโวเกิลในตอนนี้เนี่ยคือประเมินเกมต่อเกม ทั้งสองคนเนี่ยกลายเป็นเหมือนแพ้รับบาปไปโดยปริยาย แต่แน่นอนว่าทั้งสองคนไม่ควรโดนโทษทุกเรื่องนะครับ เพราะมันมีเหตุผลอื่นๆที่น่าสนใจด้วยเหมือนกัน เรื่องแรกเลยก็คือล็อบเพลินกาเนี่ยตัดสินใจไม่เด็ดขาดในการเทรดไคลอรี่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ปัญหาของเลเกอร์ในฤดูกาลนี้เนี่ยสามารถไปพูดถึงเรื่องของ deadline การเทรดที่แล้วได้ เลเกอร์เนี่ยต้องการคนสร้างช็อตเข้าทำที่นอกเหนือจากเจมส์และ เอ ดี นะครับ และใน list รายชื่อในตอนนั้นเนี่ยก็มีไคลอรี่อยู่ในนั้นด้วย มีรายงานว่าแรปเตอร์และก็เลเกอร์เนี่ยได้ทำการพูดคุยกันแล้วนะครับ มีปัญหาเดียวที่ทำให้การเทรดนี้เนี่ยไม่เกิดขึ้น ก็คือเลเกอร์ไม่อยากเสียตัวการ์ดดาวรุ่งอย่างทาเลนฮอลตันทักเกอร์ไป ฮอลตันทักเกอร์เนี่ยก็เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเองก็อายุได้แค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น ซึ่งถ้าลองเปลี่ยนเป็นไคลอรี่ดูเนี่ยเขาน่าจะช่วยเหลือทีมได้มากกว่า และสร้างช่องให้กับตัวหลักทั้งสองคนของเลเกอร์เนี่ยได้อย่างดีกว่านะครับ เรื่องต่อมาที่พวกเขาพลาดก็คือเรื่องของการประเมินมูลค่าอเล็กคารูโซต่ำไป อเล็กคารูโซเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องราวความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเลเกอร์เลยสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์ปี สองพันยี่สิบ นะครับ พวกเขาคว้าตัวคารูโซจากตลาดฟรีเอเจนต์เลี้ยงดูเขาให้อยู่ในทีม G League และในที่สุดเขาก็มีบทบาทมากจนทำให้เขาได้เริ่มเป็นตัวจริงในรอบชิง คารูโซเนี่ยไม่ใช่ตัวโกยแต้มนะครับ แต่เกมป้องกันของเขาก็ช่วยเลเกอร์ในเวลาที่สำคัญสำคัญได้ คารูโซมีสถานะเป็นฟรีเอเจนต์หลังจากที่เลเกอร์เนี่ยถูกเขี่ยตกรอบในปีที่แล้ว เลเกอร์สามารถเลือกได้ที่จะต่อสัญญากับเขา แต่แน่นอนว่าค่าตัวของเขาเนี่ยก็จะต้องแพงขึ้น มันเลยมีเรื่องที่จะทำให้เลเกอร์เนี่ยต้องใช้เงินเกิน cap และจ่ายภาษีฟุ่มเฟือยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เลเกอร์ปฏิเสธการขอสัญญา สาม ปีมูลค่า ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ของคารูโซไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย bulls ก็ยื่นข้อเสนอ สี่ ปี สี่สิบ ล้านดอลลาร์ คารูโซเนี่ยก็กลับไปขอให้เลเกอร์เข้ามาแข่งเรื่องของราคา แต่เลเกอร์ก็ปฏิเสธโดยอ้างถึงเรื่องของภาษีฟุ่มเฟือย จนในที่สุดเลเกอร์ก็ตัดสินใจปล่อยคารูโซ และเซ็นสัญญา ที เอช ที อีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยมูลค่า สาม ปี สามสิบสอง ล้านเหรียญ เลเกอร์เลยเสียจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญไป สุดท้ายผลก็ไปออกที่ bulls ครับ ให้เห็นว่าคารูโซเนี่ยมีมูลค่ามากแค่ไหน เรื่องต่อมาที่พวกเขาพลาดเนี่ยก็คือเรื่องของการมอบสัญญาขั้นต่ำให้กับผู้เล่นต่างๆนะครับ เลเกอร์เนี่ยถูกจำกัดเพดานเงินเดือนหลังจากที่เทรดเวสต์บรูกมาทำให้ขยับตัวเนี่ยได้ค่อนข้างยาก และโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยพวกเขาทำได้เพียงการเสนอสัญญาขั้นต่ำหรือใกล้เคียงขั้นต่ำเท่านั้น หลังจากใช้ Tax Payer Mid-Level Exception เพื่อคว้าตัวเคนดริกนันเนี่ยเลเกอร์ก็เพิ่มผู้เล่นตามมาดังนี้นะครับ เทรเวอร์ อาริซา ราจอน ลอนโด เวน อิลิงตัน ดีโฮ เคนเบสมอล มาลิกมอง และคาเมโร แอนโทนี ต่อด้วย เอเวอรี่ แบดลีย์ และเดือนเด jordan นะครับ นันเนี่ยยังไม่ได้เล่นสักเกมเลยในฤดูกาลนี้กับเลเกอร์ เขาพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า ส่วนรอนโดเนี่ยก็ถูกเทรด อาริซาก็ต้องลงเล่นทั้งๆที่ยังเจ็บออดๆแอดๆนะครับ เบสมอลแล้วก็ jordan เนี่ยไม่มีประสิทธิภาพมากพอ มองแอนโทนีและดีโฮเนี่ยถือว่าทำได้ดีครับ แต่เลเกอร์เนี่ยต้องการคนที่มีส่วนร่วมกับเกมได้อย่างจริงจังมากกว่านี้ ถ้ามองไปยัง Golden State เนี่ยในรายชื่อพวกขั้นต่ำของพวกเขาเนี่ยก็มีเบียริซ่า ออตโต้ แล้วก็อิกกี้นะครับ ซึ่งถือว่ามีส่วนสำคัญพอสมควรในฤดูกาลนี้ และก็เข้ากันได้ดีกับสตาร์ของทีม เลเกอร์เนี่ยต้องมีการขยับอย่างจริงจังแล้ว เพื่อให้สตาร์ของทีมเนี่ยได้เล่นง่ายมากยิ่งขึ้น เรื่องต่อมาก็คือเลเกอร์เนี่ยลืมตัวตนของตัวเองไปครับ เมื่อตอนเลเกอร์คว้าแชมป์ใน bubble นะครับ พวกเขาเป็นทีมที่ให้ความสำคัญกับเกมรับเป็นอันดับแรก พวกเขาจบอันดับที่สามในเรื่องของเกมการป้องกันในฤดูกาลปกติ ซึ่งมันก็ส่งผลชัดเจนไปยังในรอบเพลย์ออฟยิ่งขึ้นนะครับ เลเกอร์เล่นเกมรับได้แย่ลงในฤดูกาลนี้ ในตอนนี้เนี่ยก็อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของ NBA มันก็มีหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้เกมรับของเลเกอร์เนี่ย drop ลง แต่ปัญหาใหญ่ก็คือการที่เทรดเวสต์บรูก นอกเหนือจากเรื่องที่ด่ากันในด้านการยิงที่ห่วยของตัวเขาแล้วเนี่ย อีกเรื่องนึงที่เขาทำได้ไม่ค่อยดีเนี่ยก็คือเรื่องของเกมรับ ในตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ สามสิบสอง ของประสิทธิภาพในการเล่นป้องกัน ซึ่งช่วงนี้เองเลเกอร์ก็มีข่าวหนาหูในตอนแรกนะครับที่จะทำการเทรดเวสต์บรูกไปที่อื่น โดยอาจจะเป็น Kings เพื่อคว้าตัวบัดดี้ฮิล เรื่องของการยิงดีกว่าเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันน่าจะเหมาะสมกับเจมส์แล้วก็ เอ ดี มากๆ นอกจากนี้เนี่ยในการคว้าตัวเวสต์บรูกเลเกอร์ยังต้องสูญเสียคนอื่นๆไปอีกด้วย นั่นก็คือ เค ซี พี และคูสมา รวมกับคารูโซก่อนหน้านี้เนี่ยผู้เล่นเหล่านี้คือผู้เล่นเกมรับของทีมที่หายไป ต่อมาเรื่องของประเด็นสุดท้าย นั่นก็คือแอนโทนีเดวิดเนี่ยไม่สม่ำเสมอครับ เหตุผลส่วนตัวบุคคลเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเลเกอร์ในฤดูกาลนี้ ไม่ใช่เวสต์บรูคหรือ Vogel แต่เป็นแอนโทนีเดวิสครับที่ไม่สามารถรักษาสุขภาพให้แข็งแรงไว้ได้ ในตอนที่ได้แชมป์เนี่ยแอนโทนีเดวิสยังคงเล่นอยู่ในระดับที่สูงมากนะครับ เขาเป็นตัวเล่นเกมรับที่โดดเด่น รวมถึงเกมรุกด้วย ถ้าเขาแข็งแรงดีเนี่ยฤดูกาลนี้อาจจะไม่มีปัญหาอะไรเลยก็ได้นะครับ แต่จากอาการบาดเจ็บที่ทำให้ทั้งเกมบุกก็ drop ส่วนเรื่องของเกมรับก็ทำได้ดีไม่มากพอที่จะช่วยให้เลเกอร์ชนะ เดวิสเนี่ยยิงลง สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเส้นสามแต้ม ซึ่งมาจากการยิงทั้งหมดเนี่ยห้าสิบหกครั้ง และเดวิสเนี่ยก็ยิง สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากระยะกลางนะครับ ซึ่งยิงไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครั้ง เดวิสเนี่ยควรจะเป็นรากฐานของเลเกอร์ที่สามารถแบกแฟรนไชส์ได้ในขณะที่เจมอายุมากขึ้น แต่กลับเป็นเลบรอนนะครับที่อายุปาเข้าไป สามสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ยังคงเล่นในระดับ เอ็ม วี พี อยู่ ตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่าให้เดวิดเนี่ยคืนฟอร์มนะครับ เกมรับและการยิงที่ไม่ค่อยดีของเวสต์บรูคมีส่วนทำให้เลเกอร์ drop ลง แต่ทีมเนี่ยก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะครับ แม้จะตัดตัวเขาออกไปจากสนาม Vogel เองเนี่ยอาจจะถูกไล่ออก เพราะผลงานที่ย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ แต่เขาก็เป็นโค้ชที่ดีนะครับ เลเกอร์ต้องมองย้อนกลับไปจริงๆว่าสิ่งที่ผิดพลาดมันคืออะไร เริ่มจากการมองไปที่เจ้าของทีม และเพลินก้าก่อนเลยก็ได้ สำหรับเรื่องราวที่ผมยกมาเล่าในวันนี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นที่ผมอยากจะเสนออีกมุมมองนึงที่มันอาจจะไม่ได้ผิดแค่รัสเซลเวสต์บรูคหรือแฟรงค์โวเกิล มันอาจจะผิดมาตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะเกิดฤดูกาลนี้ขึ้นก็ได้ ถ้าทีมผู้บริหารณตอนนั้นตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ถ้าทีมเลือกอย่างถูกต้องในการเซ็นสัญญากับใครหลายๆคน ทีมของเลเกอร์อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านี้ณเวลานี้ก็ได้ สำหรับในคลิปวันนี้เนี่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อน สวัสดีครับ